หลุดหลุดหลุด สองตัว ซ้าย
สามตัวสามตัวตาย
โอ้ยเฮ้ยแรมตัวหนึ่ง
ไปบ้านเรา
บ้าน
ลงมาแทงขาวแล้ว สวยสวย แรมตัวหนึ่ง รถขาวตัวหนึ่ง
ไม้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 
ไม้
ตายหนึ่ง
เออ โอ้ด้านขวา
ตายสองกลางตายสอง
มีสองตัว อู้ดันขวามา
ตายตัวหนึ่ง
ตายตายตายขวาตาย
กลางหลุดกลางหลุด
โอเค ขวาไกลตายแล้ว
กลางกับซ้ายหลุด
เหลือกลาง
พี่มาช่วยพี่มาช่วย
เอ้าตาย
ซ้ายมาแล้ว
เออกลางรถดำ
ตายตาย ดูไม้ดูไม้ดูไม้
นะฮะ เฮ้ยได้ว่ะ เป็นอยู่ซ้าย
เออ
สวยเว้ย
อุ้ย
หยุดไว้ที่16ว่ะ
โหลดหลักอะ
เฮ้ย
อะไรนะครับ
ถึงบ้านเราละ เฮ้ยข้างบนมาแรงบ้านมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างล่าง ตายหนึ่ง ใครวิ่งข้างบนแรมวะแรมสี่อะ
มันพี่
ตายตัวนึง
แรมขึ้นมาแล้วพี่
อู้ลูกซองไง
มันเจ็บตัวหนึ่งสอง
หลังซ้ายรถบัส
เยอะแล้วพี่ไอ้ที่มันเจ็บ ไหว เจ็บตรงกลางอ่ะลงน้ำมันสองตัวนะพี่ สวย ห้องน้ำน้ำเงิน
ตายตัด
ไอ้เหี้ยผมแคมรอแต่แม่งผีไม่ยิง
เฮ้ย ไอ้เฮียแม่งปีน
ตัวท้ายชัวร์นะใช่ไหมกัน
ใช่สุดท้ายเพื่อนเราอยู่แรม
โอเค
13
เฮ้ยไม่ตายที่อะไรอ่ะ มันปีนพี่มันปีนอยู่บ้านเรา บ้านเราตัวนึงแรมบ้านเรา
สวย
เฮ้ยระเบิด
สองตัวพี่ อีกตัวนึง
ตายฝั่งมึงใช่ไหม
โอ้โหสไนพี่ใช่
สามแยกสามแยก
มันวิ่งกลับไปซ้ายไกลแล้วพี่มันวิ่งกลับไปซ้ายไกลแล้วโอ้โหโคตรเหี้ยเลยสไน
เชื่อควักมือเฉย
ไอ้เหี้ย วิ่งไปไกลละไอ้มันดีเดียวเลย <laughs> 1-1พี่
เออแม่ง snipe ไงต้อง
เอามาให้ได้
reposition โอ้โหที่ตรงนี้ไม่มี
โหแล้วโคตรเฮี้ยเลย แม่งหนีหนีอย่างเดียวเลย
น่ายึดนะ มัน snipe อ่ะ
อุ้ย
สวย
กลัว มันหนีอย่างเดียวเลยวะพี่ มาแน่ ไอ้เฮียดิ มาแน่ โดดลงมาข้างล่างละไอ้เฮียที่เชิงขนาดเลยเนี่ย เย่เกือบตายไปเอาปืน
เก็บปืนเหรอ
โอ้โห ไอ้เฮียมันย่อง
<laughs>
แม่
I told you fuck ระวังซ้ายใกล้นะพี่ หลังนะน้ำเงินนะ
ข้างบน
ไปละ
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงอย่างย่องอยู่อีกแล้ว โอ้ยมันย่องอยู่ไม่ได้ที่จะตายอะ
แน่ๆ
ไอตัวเดิมวะไอช
ดัน 230
ูชุยเฮียอะไรเนี่ยชูชี่เฮียอะไรเนี่ยชูชี่ปาซาดีน
สี่
เย็ดน่าจะเหวอไอ้ตัวนั้น
ไม่ได้เล่นมากี่ปีแล้ว
แค่1 ปี
ใช่ อยู่แรมป่ะตัวหนึ่ง ตามไปซ้ำ
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยแรมมัน
เราเหลือสอง เพื่อนอยู่บ้าน
ตัวหนึ่ง
แต่มันนิ่งว่ะไม่ขยับ
เอ้ยเก็บห้านะเนี่ยเก็บห้า
ห้า
เออ
ถอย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  โอ้ยสุดท้ายแล้วโอ้ยบอกแล้ว
เฮียจะตาย
มันไม่ได้ใช้ซองเลย
ทางเชื่อม ไม้หน้าบ้าน
ตายเหี้ย
มงมงมงมองที่มง
กันแย่งกระสุนเฮีย
<laughs> โทษ
ไม่เกี่ยว
อย่างน้อยก็ตายด้วยน้ำมือเพื่อนอะวะ
เร็วไปไหน
เจ้าบ้านแล้วมั้ง
ข้างใน
ยิงขนาดนี้
ตายตายตาย ตายหนึ่ง
เฮียซ้ายหลุดพี่
กลางไม่หนึ่งไกลหนึ่ง
ซ้ายเจ็บ
ตายหนึ่ง
ไอตัวไออะเจ็บแล้ว
ตายหนึ่ง
สวยเพื่อน
ไอตัวสเปียร์ฝั่งมันนะอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นอยู่ตรงลงไอรถเหลืองรถเหลือง
เออ ผมยิงมันเจ็บอะยังไม่ตายเลยแต่น่าจะฮิวแอบอยู่ ในหลืบซ้ายอะ ที่ผมยิงกดได้อะ
ผมเอาเบสมัน
เข้ามิดเข้ามิด มันอยู่มิดละ
ตาย
สวยพี่
สวยสวย ไม่เอาว่ะ
มาดู replay พี่นี่แบบโคตรเดือด เมื่อกี้
รถดำตรงกลางอะนึกออกปะ
ฝั่งมันใช่ไหม
ตาย รถดำตายของเรา
โอเค โอเค
ผมเช็คแล้วนะ
ไม่รู้แท้งขาวมีเปล่านะ
ใครดันมาตรงกลางเนี่ย
ไม่แท้งโอเคพี่โอเค
ตาย
มัน
สวย
เดี๋ยวพี่ นี่เราทำได้เว้ยแบตหนึ่ง
เนี่ย4-4ว่ะ
เดี๋ยวขวาตรงนึง
สวยพี่
น้ำขวากับแท้งขาวต่อตัว
มึงไปเปิด VPN มาปะเนี่ยทำไมไม่หลุดวะ
น้ำขวาตัวแท้งขาวขวาตัว
เหลือแรมตัวหนึ่ง
โอเคโอเครู้เรื่อง
แรมเป็นสเปียร์
พี่มันอยู่ซ้ายพี่ สวยว่ะ
เย้วู้ฮู้
แล้วตัวช็อตกันไม่ได้เล่นตาเดียวพี่ <laughs> แล้วก็ตายด้วยนะ
ฮะ อืม
รู้ดีจริง
ไอ้ตัวยิงพี่คิมไปไหนวะ ใครมันอยู่ในเกิด
ๆอ่ะ
ไอ้เจมส์
โอ้โหโคตรเยอะไม่ตายไม่โดนเลยเหรอพี่คิม
ไม่โดนไม่โดนเลย
โอ้โหไม่โดนจับก็ไม่โดนเหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
<laughs> ได้ยินเสียงสับแม็ก
เปิดก่อนด้วย
โอ้ย อ่า โดนหาคนไม่เจอ
พยายามกันเกินไปแล้ว
เรียกว่าเล่นแบบสร้างแรงบันดาลใจ
ถ้ายากๆก็เอา เจอ off angle ไปหนึ่งที
โอ้โหออฟแองเกิล
โอ้โหมันเอาคืนมันเอาคืนไม่ใช่
ออฟแองเกิล
off angle ไว้ไอ้เหี้ยนี่มัน spawn ไอ้เหี้ยนี่มัน off spawn
สปอนแองเกิล
spawn off spawn แล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยไม่ตาย
โอ้ ยมองไม่เห็นตะโขบบัง
อ๋อตาย ไรมึงไอ้สัตว์
ตึงเกิน
ตัวมันอยู่ไหนวะเนี่ย ที่ยังไม่ทัน
มันชอบวิ่งมาเนี่ยโดดตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เดี๋ยวก็มาอีก
เอมาเยอะ
เลย
บีมาแล้วโอเค เอาอยู่เอาอยู่เสียอยู่
บีเทีย
สองตัวพี่กิม
ที่ตัวนึง
บนล่าง มีตัวหนึ่ง มันอยู่ในคอนเทนเนอร์บ้านเรา
โอ้สามตัว
ก็ไม่ลงแล้วเกมนี้เลย
You got reported.
โอ้โหโดดยิง
เราเหลือแค่สองคน
อุ้ยโห
รถเมล์สีเหลืองสามแยกพี่คิม
รถเมย์ มี เฮีย
อยู่ซ้าย
เออตรงไหนวะ
พี่คิมวันสุดท้ายแล้ว
โอ้โหไอ้เฮียไม่เห็นเลยมุมนี้
ตรงกลาง โอ้โหสไนเกือบตายเฮ้ยบนบนบน
ตัวหนึ่ง ผมเจ็บ
มันอยู่ในน้ำมันหนึ่ง
วิ่งกลางละวิ่งเข้ากลางละ
ในน้ำมันหนึ่งตัว
ตายตาย
ใช่ Enforcer นะ
หน้าขวา
Enforcer
เห็นแล้ว โอ้โหไม่ตายเจ็บพี่เจ็บสวย
สวย